สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องลูกเสือเนตรนารีสำรองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องความปลอดภัยภายในบ้าน ความปลอดภัยบนท้องถนนและการจราจรนะคะ ส่วนเนื้อหาการเรียนนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวอุบไว้ก่อน แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนเรียนนั้นวันนี้ครูเล็กมี ผู้กำกับเบลอีกหนึ่งท่าน เชิญเลยค่ะ มาทำอะไร มาทำอะไรนะคะ มาทำอะไรคะ
มาเต้นค่ะ
เอามาเต้น มาเต้น ก็เดี๋ยวจะให้ ผู้กำกับเบลกับผู้กำกับเล็กเนี่ยจะฝึกให้ลูกเสือเนตรนารีได้มีการเคลื่อนไหวร่างกายตามเสียงเพลง ง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาทำตามกันดีไหมคะอ่ะมาเลยนะ ชูมือขึ้นไปตรงๆ แล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่ ส่ายเอวไปมา ยักไหล่ส่ายเอวไปมา แล้วก็ พยักหน้าหงึกหงึก แล้วก็มาจับมือกันแบบนี้นะคะอ่ะแต่ถ้าจับมือไม่ได้ จับมือใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ หาคนที่อยู่ใกล้ๆเรานั่นแหละมาจับมือ <laughs> อ่ะลองดูนะ ชูมือขึ้นไปตรงๆ แล้วลดแขนลงแล้วโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่ส่ายเอวไปมา ยักไหล่ส่ายเอวไปมา แล้วก็พยักหน้า แล้วก็มาจับมือกันสิงสิงปองปองสิงสิงสิงปองปองสิงปองปลองปลองปองสิงอ่ะลองอีกทีนึงทีนี้เปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะ เราไม่เอาพยักเราไม่เอาพยักหน้าแล้วก็จับมือแล้วเดี๋ยวดูซิว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอะไร1 2 3ชูมือขึ้นไปตรงๆ แล้วลดแขนลงและโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่ส่ายเอวไปมา ยักไหล่ส่ายเอวไปมา แล้วมาทำปากอ้า แล้วก็มา ชนสะโพกกัน จึงจึงปองปองจึงจึงจึงปองปองจึงปองปลองปลองปองจึงเก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป <laughs> อ่ะแล้วตอนต่อไปก็ จะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนรู้แล้วล่ะ มันจะมีเนื้อหาการเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นภายในบ้านหรือท้องถนนหรือการจราจร เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยเนาะไปเลยค่ะ
การปฏิบัติตามกฎจราจร สัญญาณไฟจราจร หมายถึง อุปกรณ์สัญญาณไฟ ที่ปรากฏตามแยกถนนต่างๆ ทางเดินเท้าและสถานที่อื่นๆ เพื่อควบคุมการจราจรบนท้องถนน โดยการแสดงสัญญาณให้กับคนขับรถ และคนเดินเท้าได้ทำตามสัญญาณไฟ ซึ่งไฟจราจรจะมีทั้งหมด 3 สี คือ 1. ไฟแดง หมายถึง ให้หยุดรถ ซึ่งจะอยู่ด้านบนสุด 2. ไฟเหลือง หมายถึง ให้เตรียมหยุดรถ ซึ่งจะอยู่ตรงกลาง 3. ไฟเขียว หมายถึง ให้ไปได้ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างสุดค่ะ โดยในบางสถานที่จะมีการตั้งเวลาของไฟจราจรไว้ด้วย ทางม้าลาย หมายถึง แถบสีขาวดำบนถนน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทางคนข้าม สะพานลอย หมายถึง สะพานที่ใช้ในการข้ามถนน เพื่อความปลอดภัยของผู้สัญจรทางถนน เช่น ผู้เดินเท้า ผู้ขี่จักรยาน ผู้ขี่ม้า และสัตว์อื่น ๆ ซึ่งจะมีน้ำหนักเบากว่าสะพานสำหรับยานพาหนะ การเดินหรือใช้ทางเท้า 1. ถนนที่มีทางเท้าให้เดินบนทางเท้าด้านใน ไม่เดินชิดขอบถนน 2. ถนนที่มีทางเท้าและมีการจราจรคับคั่ง ให้เดินบนทางเท้าชิดขอบขวาของถนน เพื่อจะได้ระมัดระวังรถที่แล่นสวนมา 3. เดินถนนในเวลากลางคืน ควรมีไฟฉายหรือสวมเสื้อผ้าสีอ่อนที่สามารถมองเห็นได้ในเวลากลางคืน 4. เดินถนนในขณะจูงเด็ก ให้เด็กอยู่ชิดขอบทางด้านใน ความปลอดภัยบนท้องถนน การเดินข้ามถนนที่ปลอดภัย ควรปฏิบัติดังนี้ 1. ข้ามบนสะพานลอยข้ามถนน ถ้าไม่มีสะพานลอย ให้เดินข้ามทางม้าลาย 2. ถ้าไม่มีสะพานลอยข้ามถนน หรือไม่มีทางม้าลาย ให้เดินข้ามด้วยความระมัดระวัง ไม่ควรวิ่ง และต้องดูให้ถนนว่างเสียก่อน เครื่องหมายจราจรที่ลูกเสือและเนตรนารีจำเป็นต้องรู้ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. หยุด หมายถึง รถทุกชนิดต้องหยุด เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้ว จึงเคลื่อนรถต่อไปได้ด้วยความระมัดระวัง 2. ให้ทาง หมายถึง รถทุกชนิดต้องระมัดระวัง และให้ทางแก่รถและคนเดินเท้าในทางขวางหน้าผ่านไปก่อน เมื่อเห็นว่าปลอดภัยและไม่เป็นการกีดขวางการจราจรที่บริเวณทางแยกนั้นแล้ว จึงให้เคลื่อนรถต่อไปได้ด้วยความระมัดระวัง 3. ให้รถสวนทางมาก่อน หมายถึง ให้ผู้ขับรถทุกชนิดหยุดรถตรงป้าย เพื่อให้รถที่กำลังแล่นสวนทางมามาก่อน ถ้ามีรถข้างหน้าหยุดรออยู่ก่อน ให้หยุดรถรอถัดต่อกันมาตามลำดับ เมื่อรถที่สวนทางกันมาได้ผ่านไปหมดแล้ว จึงให้รถที่หยุดรอตามป้ายนี้เคลื่อนไปได้ 4. ห้ามแซง หมายถึง ห้ามมิให้ขับรถแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นในเขตทางที่ติดตั้งป้าย 5. ห้ามเข้า หมายถึง ห้ามมิให้รถทุกชนิดเข้าไปในทางที่ติดตั้งป้าย 6. ห้ามกลับรถไปทางขวา หมายถึง ห้ามมิให้กลับรถไปทางขวาไม่ว่าด้วยวิธีใดๆ ในเขตทางที่ติดตั้งป้าย 7. ห้ามกลับรถไปทางซ้าย หมายถึง ห้ามมิให้กลับรถไปทางซ้าย ไม่ว่าด้วยวิธีใดๆ ในเขตทางที่ติดตั้งป้าย 8. ห้ามเลี้ยวซ้าย หมายถึง ห้ามมิให้เลี้ยวรถไปทางซ้าย 9. ห้ามเลี้ยวขวา หมายถึง ห้ามมิให้เลี้ยวรถไปทางขวา 10. ห้ามรถยนต์ หมายถึง ห้ามรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย 11. ห้ามรถบรรทุก หมายถึง ห้ามรถบรรทุกทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย 12. ห้ามรถจักรยานยนต์ หมายถึง ห้ามรถจักรยานยนต์ผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย 13. ห้ามรถยนต์สามล้อ หมายถึง ห้ามรถยนต์สามล้อผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย 14. ห้ามรถสามล้อ หมายถึง ห้ามรถสามล้อผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย 15 ห้ามรถจักรยาน หมายถึง ห้ามรถจักรยานผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้ายค่ะ ความปลอดภัยภายในบ้าน อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกสถานที่ ซึ่งภัยที่อาจเกิดขึ้นภายในบ้าน ในขณะที่ไม่มีคนอยู่บ้านนั้น อาจจะเนื่องมาจากการไปโรงเรียน การไปทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในเวลากลางวัน หรือในเวลากลางคืน ซึ่งลูกเสือและเนตรนารีต้องช่วยพ่อแม่ หรือผู้ปกครองดูแล โดยจะมีวิธีการดังนี้ค่ะ 1. ภัยจากไฟ เช่น อัคคีภัยจากเครื่องใช้ไฟฟ้า หลังจากใช้เสร็จแล้ว ควรถอดปลั๊ก หรือปิดสวิตช์ให้เรียบร้อย ตลอดจนเตาแก๊สต้องปิดวาล์วให้เรียบร้อย และยกคัตเอาต์ลง 2. ภัยจากขโมย ควรปิดประตู หน้าต่าง ใส่กุญแจ หรือลงกลอนให้เรียบร้อย และฝากเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่ไว้ใจได้ช่วยดูแล 3. ควรตรวจก๊อกน้ำหรือวาล์วน้ำหน้าบ้าน เพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำโดยเปล่าประโยชน์ 4. ควรดูแลบริเวณบ้านให้สะอาดเรียบร้อย เพื่อป้องกันภัยจากสัตว์มีพิษ หรือสัตว์ที่เกิดอันตรายได้ เช่น งู แมงป่อง ตะขาบ ถ้าหญ้ารกควรตัดให้เรียบร้อย หลังจากที่ลูกเสือและเนตรนารีได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยภายในบ้าน บนท้องถนนและการจราจรกันไปแล้ว วันนี้ผู้กำกับก็มีแบบทดสอบหลังเรียน มาให้ลูกเสือและเนตรนารีได้ลองทำกันด้วยนะคะ เราไปลองทำกันเลยค่ะ แบบทดสอบข้อที่ 1 ถามว่า รถในข้อใดปฏิบัติตามกฎของไฟสัญญาณจราจรไม่ถูกต้อง กอไก่ ไฟแดงให้จอดรอไว้ก่อน ขอไข่ ไฟเขียวให้เตรียมตัวเพื่อจะไป คอควาย ไฟเหลืองให้เตรียมตัวหยุดรถ เฉลย ขอไข่ ไฟเขียวให้เตรียมตัวเพื่อจะไปค่ะ ข้อ 2 ข้อใดปลอดภัยที่สุด กอไก่ ข้ามถนนตรงที่มีตำรวจจราจร ขอไข่ ข้ามถนนบริเวณทางม้าลาย คอควาย ข้ามถนนบนสะพานลอย เฉลย คอควาย ข้ามถนนบนสะพานลอย ข้อ 3 ข้อใดป้องกันอัคคีภัยเมื่อไม่มีคนอยู่บ้านได้ดีที่สุด กอไก่ ปิดไฟทุกดวงภายในบ้าน ขอไข่ ถอดปลั๊ก ปิดสวิตช์ไฟให้เรียบร้อย คอควาย เสียบปลั๊กกาต้มน้ำทิ้งไว้ เฉลย ขอไข่ ถอดปลั๊ก ปิดสวิตช์ไฟให้เรียบร้อยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเนื้อหาความปลอดภัยภายในบ้านบนท้องถนนและการจราจร ความปลอดภัยภายในบ้านนะคะ ลูกเสือเนตรนารีสามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้จริงหรือไม่จะเป็นบนท้องถนนหรือการจราจรก็ตามนะคะ เป็นความรู้ที่เราสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงนะคะ และท้ายที่สุดนี้เราก็จะมีนิทานฝากไว้เป็นข้อคิดเตือนใจอีกหนึ่งเรื่อง เช่นเดิม วันนี้เราจะเสนอเรื่อง ปลาโลมากับสิงโต ไปฟังกันเลยค่ะ ปลาโลมากับสิงโตนะคะ ก็ตกลงที่จะเป็นเพื่อนรักกัน แล้วก็ร่วมเป็นร่วมตายกัน วันหนึ่งสิงโตก็เกิดทะเลาะกับควายป่า แล้วก็สู้กันอย่างรุนแรง แต่สิงโตไม่สามารถที่จะสู้กับควายป่าได้ จึงได้รีบวิ่งไปที่ชายหาด พร้อมกับตะโกนเรียกเพื่อน ปลาโลมาเพื่อนยาก ปลาโลมาเพื่อนยาก ข้าไม่สามารถสู้กับควายป่าได้เลย เจ้าช่วยข้าที ช่วยข้าที แต่ปลาโลมากลับปฏิเสธ เพราะไม่สามารถที่จะขึ้นมาบนบกได้ ทั้งๆที่อยากจะช่วยเพื่อนมากเหลือเกิน สิงโตก็เลยบอกว่า เจ้าปลาโลมาเพื่อนทรยศ ปลาโลมาก็เลยบอกกับสิงโตว่า ฉัน ใหญ่ในท้องทะเลก็จริง แต่ฉันไม่สามารถที่จะขึ้นมาบนบกได้ เพราะฉันถ้าขึ้นมาบนบกแล้วฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย เจ้าต้องเข้าใจข้าด้วย ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือว่า การที่เราจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามเนี่ย เราต้องดูความถนัดของคนคนนั้นด้วยว่าสามารถช่วยเราได้หรือไม่ ฝากไว้เป็นข้อคิดเตือนใจนะคะว่าการที่เราจะไปขอความช่วยเหลือจากใครนั้นเราต้องดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ